เพื่อนๆค่ะ ไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ด สนใจบ่ค่ะ น้องเอ้ย ไข่เป็ดสั่วสิได้แต่ละหน่วยมาให้บริโภคนี่ จักแม่นมันเลี้ยงยากค่ะ ต้นทุนอาหารก็สูงสูงค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ยายมอนก็ มีอยู่หกแผงค่ะเพื่อนๆ ยายมอนก็ ลองทดลองเอามาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ไข่เป็ดที่ ดูแลเองค่ะ ยายมอนเฮ็ดไข่เจียวกับน้ำพริกกะปิค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดเข็มทอง เจียวไข่ใส่เห็ดเข็มทองกินกับน้ำพริกกะปิ กับหุงข้าวเจ้าแซ่บๆเบิ่งกันเนาะค่ะ ยายมอนก็ใส่แต่รสดีค่ะ มี พริกแห้งลูกโดดเนาะค่ะเพื่อนๆ ตีไข่ใส่รสดีค่ะ ใส่ผงปรุงรส ตีให้ละ เข้ากันนะคะ เฮ็ดหลายค่ะ เพราะว่า ลูกๆชอบกินไข่ค่ะ แม่ค้าไข่เนาะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนก็เจียวกระเทียมหอมๆค่ะ หอมๆเลยค่ะเพื่อนๆเมนูมื้อนี้ นานๆได้กินเนาะค่ะเจียวไข่ หลังจากนั้นก็ เอาไข่ลงค่ะ เอาไข่ลงกระทะ ค่ะ เห็ดเข็มทองยายมอนลวกก่อนค่ะเพื่อนๆ นี่ล่ะ แผ่นบักใหญ่ค่ะ เฮ็ดแซ่บๆสู่ไทเรือนกินค่ะ เมนูคาบเย็นมื้อเย็นเนาะค่ะ ก็ขออภัยเพื่อนๆเด้อช่วงนี้ลงคลิปรัวๆค่ะยายมอน เร่งทำหน้าที่ค่ะ มาซอยดันให้แหน่เด้อมาเบิ่งคลิปให้ยายมอนแหน่เด้อค่ะ เจียวไข่ไข่นี่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะเพื่อนๆ เป็นโปรตีนที่หนึ่งหน่วยนี่ที่ราคาถูกเนาะค่ะ ประมาณห้าบาทเนาะค่ะไข่หน่วยหนึ่ง ก็สิได้ไข่หน่วยหนึ่งก็ หัวอาหารแพงแพงค่ะเพื่อนๆ ก็ สนับสนุนธุรกิจชุมชนเนาะค่ะ อันนี้กระทะ นะคะ ยายมอนจะแบ่งสี เพราะว่าต้องกลับด้านเนาะค่ะ ใส่ไว้เอ่อมักแหมๆจักหน่อยค่ะเพื่อนๆมักสุกๆ ก็ ซอยมาเบิ่งคลิปนะคะให้ยายมอนอาจจะลงรัวๆเนาะค่ะ ว่ายายมอนทำหน้าที่สตรีมเนาะค่ะเพื่อนๆ การทำหน้าที่ให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ก็จะไปลงคลิปที่มันผิดกฎเพิ่นเนาะค่ะให้ระวังนะคะ ให้เฮ็ดเป็นคลิปที่มี ต้นฉบับสูงก็คือเป็นคลิปเฮาเฮาถ่ายเองเฮา พูดเองเฮาพากย์เองเนาะค่ะเฮาร้องเอง ค่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ยายมอนเอาไข่ให้เบิ่งค่ะ ถุงหนึ่งจะมีสามสิบฟองนะคะหนึ่งแผงเฮ็ดเป็นถุงพร้อมส่งนะคะเพื่อนๆ ไข่แดงใบโตๆค่ะ ไข่เป็ดกับๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เหลือกินกับแบ่งขายตามวิถีพอเพียงเนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปให้ยายมอนนะคะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะคะ อันนี้แม่ค้าไข่เนาะค่ะ แม่ค้าไข่เป็ด ผู้ใดสนใจก็ มาคุยกับยายมอนได้เนาะจ้า ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ